สวัสดีเพื่อนทุกคน สวัสดี
ถ้าจะถ้าจะ
เพื่อนชาว biker ทุกคนครับผม
แอล ซีซีก็ต้องลอง
วันนี้เราจะไปทริปห้วยตู้บางเสร่กันครับ
ไม่ใส่รองเท้าเหรอ
จะขับแบบเบาๆนะครับ เพราะว่า พี่นวัดเขายัง ยังไม่ชิน
ปกติก็เมื่อย
พุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด โอเค let's go เครื่องยนต์สตาร์ท บ๊ายบายชุกกุย ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าบ้านไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านแล้ว ตามประกบหลังครับผม ประกบหลังพอดูลาดราว
ใจเครียดนะ
อ่ะ ไป ติดไฟแดงที่เดิมครับ สามแยกบางเสร่เอ้ย สามแยกบ้านอำเภอ บรรยากาศยามเย็นครับ สบายสบายสดชื่น <laughs> คนนำหนึ่งก็ต้องจอดรอเลย ดูเส้นทางนะครับผม มาตาม จี พี เอส นะ พัดลมหม้อน้ำทำงานแล้วด้วยตอนนี้ สงสัยจะร้อนจัด ขับได้ไหมเนาะอ๋อ ขับได้มา ขับได้ก็มา ทิ้งระยะห่างกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวทรายมันกระเด็นเข้า มันจะถึงแล้วอ่ะ
มันอาจจะมีทางของมันก็ได้
จี พี เอส บอกเหลืออีกสามกิโล
เออพาไปทางนั้นแหละ
แล้วก็มาถึงห้วยตู้กันแล้วนะครับจะเปลี่ยนแผนตอนแรกจะไปห้วยตู้หนึ่ง มาห้วยตู้สอง ทางไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่ มันเป็นแบบว่า เหมือนคลองเก่าฮะ เป็นเขื่อนเขื่อนเก็บน้ำ โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อ่ามาถึงกันแล้วครับห้วยตู้ ห้วยตู้หนึ่ง บรรยากาศ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปตรงนู้นครับ แต่ว่าโคลนเยอะเกิน เราก็จะเอากุญแจรถมาโอ้โห เราจะสตาร์ท ลั่นป่า Er หก เอ็น อาร์ สิบห้า ตัวแรง นี่ เสียงหนึ่งสูบเป็นเอกลักษณ์ สี่สูบ ซี บี ห้าศูนย์โอ้ อาร์ เจ็ด ครับ อืมเสียงเงียบๆเพราะๆได้เวลากลับกันแล้วครับผม ใครเอาอะไรมาใส่เนี่ยเต็มเลย ที่มีโนโตน
พี่จะถอดดอกไม้ออกให้น้องเหรอ เก็บแล้วอ่ะ
เอากลับไปกิน รถไฟรถไฟ รถยนต์รถยนต์ ไม่มี ทางที่มาถนนก็กำลังทำอยู่นะครับผม ไม่ค่อยน่ามาเท่าไหร่ แนะนำอย่าเอาบิ๊กไบค์มาเลยครับเอารถยนต์ดีกว่า หรือมอเตอร์ไซค์ธรรมดา เรามาจอดพักซื้อของกินกันก่อนนะครับผมเราจะไปต่อที่บ้านพักพูลวิลล่าครับของ ท่านโอม หกห้าศูนย์ เอฟ นะฮะ ไปเล่นสระว่ายน้ำ ใครวะ ปิดกล้องก่อน
จะโยนลง เลิศน้องคนดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าข้างหลัง
ถอยหน่อย ถึงแล้วนะครับผม นี่ สุดยอดไปเลยครับ ที่นี่เป็นของเรา ตามสบายครับเพื่อนๆ ตัดภาพ
ที่คบกันนานแล้ว
บ้านส่วนตัวครับผม
ธรรมดาที่บ้านของพี่เอง
เซโอมเซโอบางพระ
เขาก็เพิ่งมาซื้อไว้ล่ะ You look so fat.
ได้เวลากลับกันแล้วครับผม ได้เวลากลับกันแล้ว เล่นน้ำกันมาเหนื่อยมากครับผม เอาละ ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ